สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้ได้สบายครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์ครับกับ Toyota Vios ปี 2011 นะครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีครับ รับชมรับดูได้เลยครับคันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ใครจะผ่อนก็ 4,500 โดยประมาณผ่อน 6 ปีนะครับ 209,000 บาทนะครับ ราคานี้สภาพนี้เรียกว่าสุดคุ้มภายในงามมากๆนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังภายในสีเบจสีขาวเดิมโรงงานชุดแต่งสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานมาชมเช็คทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยสวยมากๆนะครับ คันนี้ถ้าใครหา Vios ปี 2011 นะครับ Vios ปีใหม่ๆ ตัวนี้เป็นโฉมที่ 2 นะครับ รถสวยมากๆนะครับ ราคานี้เลยครับ 209,000 บาทนะครับ ชมเช็คทดลองขับภายในสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวไปรอชมดูได้เลยครับ คันนี้รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ 1 ปีครับ ใครถูกใจเข้าใจนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันว่าสวยจริงครับ ภายในสวยมากๆนะครับ เป็นสีเบจนะครับ เบาะหนังสีเบจหรือสีครีมที่เรียกกันนะครับ จอ Android คันนี้ใช้งานแล้ว 170,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ กับรถสวยๆ สภาพงามๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณของท่านนะครับ Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยความทนทานและราคาที่ได้ตัวนี้ถือว่าแจ่มเลยครับปี 2011 กับราคา 209,000 บาทนะครับ ภายในเบาะหนังสภาพสวยๆนะครับ เป็น 1.5 E Auto นะครับ Central Lock Airbag ABS Disc Brake ครับ แล้วก็กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าครับ ชมเช็คดูได้ครับ ภายในงามมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดคุ้มครับคันนี้ รถสวยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ เอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งาน มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลย ภายในสวยสะอาดระบบไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานนะครับ แล้วก็เบาะหนังงามๆเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ดูแลดีนะครับ รถสวยไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับสำคัญคือเรารับประกันเกียร์เครื่องยนต์ 1 ปีนี่คือสุดแจ่มเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวังครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อยมาชมมาเช็คดูรถได้เลยครับ พร้อมใช้มากๆ แล้วก็สวยมากๆ จอ Android ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไมล์ก็แท้นะครับ 170,000 กิโลเมตร เรียกว่าคันนี้สภาพพร้อมมากๆนะครับ ใครถูกใจเข้าใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีเอกสารครบถูกต้อง